ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 395 สวนสวรรค์ บินต่อไปอีก1ชั่วโมง ระยะทางที่บินได้เกือบ10เท่าของ2ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ถังซานกลับไม่พบอะไรเป็นพิเศษ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ เขารู้ว่าหากไม่มีไข่คริสตัลที่ทำให้เขาสามารถละลายพลังได้ แม้ว่าการบ่มเพาะของเขาจะไปถึงจุดสูงสุดของนักรบระดับ 9 แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับดอกไม้สีเย็นจำนวนมากเช่นนี้ เขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ดอกไม้สีเย็นด้านล่างเริ่มเปลี่ยนไป ถ้าตอนที่พวกเขาเข้าไปในสวนนรก ดอกไม้สีเย็นทุกดอกที่พวกเขาเห็นมีขนาดเท่ากำปั้น เมื่อเขาเริ่มดูดกลืนดอกไม้สีเย็นก็มีขนาดเท่าอ่างล้างหน้าแล้ว ตอนนี้ดอกไม้สีเย็นที่อยู่ด้านล่างนั้น เพียงพอที่จะกลืนกินร่างกายของเขาได้อย่างง่ายดาย เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า3 เมตร ดูงดงามและน่าประทับใจ สามารถจินตนาการถึงพลังอันน่าหวาดหวั่นของพวกมันได้ ข้าเกรงว่าพลังทั้งหมดของดอกไม้สีเย็นในที่นี้ ล้วนแล้วแต่มีพลังอยู่ในระดับ 9 ที่สำคัญคือจำนวนมหาศาล มองปราดเดียวก็มองไม่เห็นขอบเขต สวนนรกแห่งนี้น่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก สถานที่ที่เรียกว่าโคลอสเซียมนั้นอยู่แค่บริเวณขอบเท่านั้น ดอกไม้สีอบอุ่นเหล่านั้น ดูเหมือนจะไม่เคยปรากฏอยู่บริเวณนี้มาก่อน ด้วยความสามารถในการทำให้เป็นไปอย่างเดียวกัน ถังซานไม่เกรงกลัวที่จะสำรวจพื้นที่นี้ เขาอยากจะดูว่าแกนกลางของระลอกคลื่นแห่งโชคร้ายนั้น คืออะไร ดอกไม้สีเย็นตรงหน้ายิ่งใหญ่ แสงที่เปล่งออกมาย่อมสว่างจ้า ดังนั้นถังซานพบว่ายิ่งบินไปข้างหน้า โลกเบื้องหน้าเขาก็ยิ่งสว่างมากขึ้น แม้แต่ท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะไม่ใช่สีเทาอีกต่อไป แต่ถูกสาดส่องจนเป็นสีฟ้าน้ำแข็ง สมมุติว่าหากไม่ได้คำนึงถึงระดับอันตรายของที่นี่ ถังซานอาจรู้สึกว่านี่เป็นสถานที่ที่สวยที่สุดเท่าที่ตนเคยเห็นมา มันเหมาะสำหรับการขอแต่งงาน เมื่อคิดถึงการขอแต่งงาน ใบหน้างดงามก็ปรากฏขึ้นในสมองของถังซาน ความคิดถึงพลันพุ่งพล่านราวกับกระแสน้ำ ไม่ได้เจอเธอมานานแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ อุปกรณ์เตือนภัยที่เขาทิ้งไว้ที่สถาบันเคอรี่ก็ไม่ได้ส่งข่าวอะไรให้เขาเลย ในเวลานี้เอง แสงที่อยู่ห่างออกไปก็ดึงดูดความสนใจของถังซาน ท่ามกลางสีฟ้าน้ำแข็งที่เต็มไปหมด ดูเหมือนจะมีสีที่แตกต่างกันปรากฏขึ้นในระยะไกล ถังซานใจสั่น ปีกก้านหลังกระพืออย่างแรง เร่งบินไปในทิศทางนั้นในพริบตา ไข่คริสตัลในมือของเขาดูเหมือนจะเปล่งแสงสีเงินแปลกๆออกมาอีกครั้ง ทุกลายเส้นบนไข่คริสตัลราวกับมีชีวิตที่มีชีวิตชีวา เมื่อบินไปข้างหน้า ความเร็วตามธรรมชาติก็รวดเร็วมาก ด้วยดอกไม้สีฟ้าขนาดใหญ่เต็มตัว ไม่นานถังซานก็เข้าใกล้บริเวณนั้นแล้ว ยิ่งเขาเข้าใกล้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งมั่นใจว่าการตัดสินของเขาถูกต้องมากขึ้นเท่านั้น เพราะพื้นที่นั้นไม่ใช่สีฟ้าแต่เป็นสีขาว แสงสีขาวอ่อนแผ่กระจายออกไปด้านนอก ใกล้แล้ว ถังซานมองเห็นได้รางๆว่ายังคงเป็นทะเลดอกไม้ แต่ทั้งหมดล้วนเป็นดอกไม้สีขาว ดอกไม้สีขาวแต่ละดอกเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์ และตรงกลางของดอกไม้สีขาวเหล่านี้ มีดอกไม้ขนาดใหญ่ ดอกไม้ขนาดใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ100 เมตร กลีบดอกไม้ที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆไม่รู้ว่ามีกี่กลีบ จากบนอากาศจะเห็นได้ว่า ตรงกลางของดอกไม้มีอย่างที่คล้ายกับดอกบัวที่เปล่งแสงสีขาวบริสุทธิ์ออกมา เรามาถึงแล้วเหรอ ถังซานพบว่าระลอกคลื่นเคราะห์กรรมทั้งหมดล้วนมาบรรจบกันกับดอกไม้บานใหญ่ดอกนั้น และระลอกคลื่นเคราะห์นอกพื้นที่สีขาวนั้นมันเป็นของจริง ดังนั้นบริเวณรอบนอกของเขตสีขาว จึงสามารถมองเห็นชั้นแสงสีดำหนึ่งชั้นได้ ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นพื้นที่นี้จากระยะไกล มีเพียงการเข้าใกล้ระดับหนึ่งเท่านั้น จึงจะมองเห็นแสงสีขาวที่สามารถมองเห็นได้ ภายใต้โล่แสงสีดำ เมื่อใกล้ถึงจุดนั้น ดอกไม้สีขาวดอกใหญ่ก็เต็มไปในสายตาของเขา มันอยู่ตรงนี้ ถังซานใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ภายใต้การหล่อเลี้ยงของระลอกคลื่นเคราะห์รอบข้าง ดอกไม้สีเย็นบนร่างของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เห็นขอบของพื้นที่สีขาว ถังซานตกลงบนพื้นอย่างระมัดระวัง ดอกไม้สีเย็นขนาดใหญ่ถูกปกคลุมด้วยดอกไม้ แต่ละดอกดูเหมือนต้นไม้ขนาดใหญ่ ดอกไม้ขนาดใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 5 เมตร และแกว่งไปมาในพื้นที่สีขาว ดอกไม้สีเย็นบนร่างของถังซานเติบโตอย่างรวดเร็ว นี่เป็นสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ เขากลัวที่จะอยู่ต่อเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ถังซานควบคุมจักรพรรดิย่าเงินครามที่มีดอกไม้สีเย็นอย่างระมัดระวัง และค่อยๆสำรวจพื้นที่สีขาวข้างหน้า ฉากที่น่าตกใจปรากฏขึ้น เมื่อจักรพรรดิย่าเงินครามบนร่างของถังซานแทงเข้าไปในพื้นที่สีขาวนั้น ก็เกือบจะถูกปกคลุมด้วยแสงสีขาวอ่อนๆนั้น ดอกไม้สีเย็นบนนั้นกลายเป็นผงด่างอย่างรวดเร็ว หายไปอย่างเงียบเชียบราวกับถูกล้างออก เหลือเพียงร่างเดิมของจักรพรรดิย่าเงินครามเท่านั้น เข้าไป เสียงแผ่วเบาดังออกมาจากไข่คริสตัล ถังซานอย่างเชิงยื่นมือเข้าไปก่อนทันใดนั้นก็เกิดสถานการณ์แบบเดียวกับครั้งก่อน ดอกไม้สีเย็นที่จักรพรรดิย่าเงินครามปรากฏกายหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงแขนและร่างเดิมของจักรพรรดิย่าเงินคราม ความอบอุ่นอันแปลกประหลาดสายหนึ่งตามมาถังซานรู้สึกเพียงว่า พลังชีวิตมหาศาลสายหนึ่งได้ซึมเข้าสู่ร่างกายของตนเองในทันที ทำให้ร่างกายของตนรู้สึกอบอุ่นและสบายกายความเหนื่อยล้าที่เต็มร่างกายพลันหายไปในพริบตา เข้าไปเถอะ แววตาของถังซานฉายแววประหลาดใจเขารู้ดีว่าเกรงว่าตนเองคงมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาไม่ลังเลที่จะก้าวเข้าไปในใจกลางที่แท้จริงของสวนนรกดอกไม้สีเย็นบนร่างถอยออกไปราวกับทะเลสาบ เผยให้เห็นถังซานที่ถือไข่คริสตัลไว้ในมือ ความรู้สึกที่ร่างกายถูกชำระล้างด้วยความอบอุ่นนั้นรู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูก ราวกับคนคนหนึ่งอาบน้ำร้อนในช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าที่สุดร่างกายผ่อนคลายลง ไม่ว่าจะเป็นพลังสายเลือดหรือพลังชีวิตของเขากลับมาถึงจุดสูงสุดในชั่วพริบตา และไข่คริสตัลที่เขาถืออยู่ก็เปล่งแสงสีเงินเจิดจ้าออกมา แม้แต่ถังซานยังสัมผัสได้ว่าบนไข่คริสตัลใบนี้กำลังส่งพลังดูดมหาศาลออกมา ดูดซับพลังชีวิตรอบข้างราวกับกระแสน้ำวนที่กลืนกินอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามในโลกที่แปลกประหลาดที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีขาวพลังชีวิตของเขาดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่ามันจะกลืนกินมันอย่างไรพลังชีวิตของมันดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆถังซานพลันเข้าใจความหมายของเพลงก่อนหน้านี้อย่างเลือนรางสวรรค์และนรกล้วนอยู่บนโลกมนุษย์ ถ้าโลกภายนอกเป็นสวรรค์แล้วโลกที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ แสงประหลาดไหลเวียนอยู่ในอากาศถังซานสัมผัสดอกไม้ข้างกายอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นดอกไม้ดอกนั้นถ่ายทอดกลิ่นอายแห่งชีวิตที่เข้มข้นให้แก่เขา สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือเขายังรู้สึกถึงความโชคดีของพลังงานที่คุ้นเคย ใช่มันเป็นความโชคดี พลังแห่งโชคลาภในที่แห่งนี้เข้มข้นถึงเพียงนี้จนตราประทับเนตรสวรรค์ที่อยู่ภายในร่างของถังซานพลันสว่างวาบขึ้น เป็นสัญญาณว่ากำลังจะวิวัฒนาการในชั่วพริบตา ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นโลกแห่งโชคลาภ ขึ้นไป ไข่คริสตัลส่งความคิดมาขัดจังหวะความรู้สึกของถังซาน ถังซานเงยหน้ามองดอกไม้บานใหญ่ตรงหน้าตนเองสูดหายใจเข้าลึกๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากระโดดขึ้นไปบนอากาศ ยิ่งเข้าใกล้ดอกไม้ดอกใหญ่ดอกนั้นมากเท่าไหร่ถังซานก็ยิ่งรู้สึกสบายตัวมากขึ้นเท่านั้น ทันใดนั้นเงาที่อยู่ด้านหลังเขาก็ปรากฏออกมามันเป็นจิ้งจอกสวรรค์ของเขาที่แปลงร่างเป็นเงามายา จิ้งจอกสวรรค์ที่เดิมทีมีเพียง3หางก็งอกหางที่4ขึ้นมาในทันที พลังโชคลาภอันเข้มข้นแหวกอากาศเข้ามาทำให้ถังซานรู้สึกสดชื่นขึ้นมา ฮืม เสียงนุ่มเบาๆดังออกมาจากไข่คริสตัลแต่ในวินาทีถัดมาไข่คริสตัลก็เงียบลงอย่างสมบูรณ์ ขณะเดียวกันถังซานก็รู้สึกว่ามีบางอย่างบนไข่คริสตัลได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ